ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร เอ่อสองตัวล่างนะครับ ผมชุดเดียวนะครับผมนะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผม สำหรับสูตรสองตัวล่างนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลังสามงวด นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับผม นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักพันนะครับ บวกหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับวันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับ บวกหลักพันนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ในสูตรสองตัวล่างชุดเดียวนะครับ สูตรนี้ก็ เป็น สูตรสั้นๆนะครับ ตัวเลขบวกกันไม่เยอะนะครับผม นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ เราก็ใช้หลักพันนะครับ ก็คือ เลขห้า นะครับ บวกหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขสาม นะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับห้าบวกสามนะครับ ได้แปด แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า นะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับ มาในหลักสิบนะครับผม <coughs> นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในหลักหน่วยนะครับ เราใช้หลักแสนก็คือเลขศูนย์ นะครับ บวกกันสามครั้งนะครับ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขห้า นะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกห้าบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือเก้า นะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัว ครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือเก้าเก้านะครับ นะครับผมสูตรชุดเดียวนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับตัวเลขบวกกันไม่เยอะนะครับ นะครับผม เลขเก้านะครับก็มาในหลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วย นะครับ ก็คือเก้าเก้านะครับในสูตรสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ นะครับต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักพันก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับเจ็ดบวกเก้าบวกหนึ่งนะครับก็ได้ สิบเจ็ด นะครับ เราจะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักสิบนะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับนะครับผมเราใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกหลักพันก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ด บวกสี่ นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับก็คือ สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขเจ็ดก็มาในหลักสิบนะครับเลขหนึ่งก็มาในหลักหน่วยนะครับก็คือเจ็ดหนึ่งนะครับในสูตรสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักพันก็คือเลขสี่ นะครับบวกหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็ได้หกนะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักสิบนะครับ นะครับผมต่อไปนะครับ มาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนนะครับบวกกัน สามครั้งนะครับก็คือเลขเก้า นะครับบวกหลักพันก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบห้า นะครับ เราก็จะได้เลขห้า นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หก ห้านะครับ เลขหกก็มาในหลักสิบนะครับเลขห้าก็มาในหลักหน่วย นะครับก็คือหกห้านะครับในสูตรสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น นะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับเป็นตัวเลขบวกกันไม่เยอะนะครับผม นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราใช้หลักพันก็คือเลขสาม นะครับบวกหน่วยล่างก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ สามบวกห้าบวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือเก้า นะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งก็คือเลขแปด นะครับบวกหลักพันนะครับก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ แปดบวกแปดบวกแปดบวกสามบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผมก็คือเก้าหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับผมหรือจะเก้าสามสามเก้านะครับก็ แล้วแต่จะพิจารณานะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับ นะครับผมก็รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ